แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับครึ่งแรกครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ มา มาเข้าทางราชวินิตบางแก้วครับอุยทะลุช่องนี้มา อย่างทันครับ ราชวินิตบางแก้ว โยกคืนกลับมาบอลติดครับยิงสวนไปเลยแล้ว วิถีบอลเลยเข้ากรอบเลยครับ โอ้เหมือนจะโดนบังครับผู้รักษาประตูครับมีจังหวะ ยึก เหมือนจะพุ่งไม่พุ่งแต่สุดท้ายได้เห็นบอลใกล้เข้ามาก็เลยปัดทิ้งไปครับเนี่ยไม่เห็นครับลูก ปัดออกหลังไปครับ บอลมาคลอง ผ่าขึ้นมาตรงกลางมีขออยู่ขาขวาขยับแล้วยิงยัดเลยแล้วโอ้โหมีปล่อยหลอกครับ อ่าครับได้เซฟเหมือนกันครับผู้รักษาประตูของเรานี่บางแก้วครับโอ้โหเพื่อนเลยครับไปปล่อยดูครับ ไม่มีใครเดินเลยนะครับปล่อยให้ค่อยเลี้ยงมาแล้วก็ลองซอยเท้าสับ กดด้วยขวาแล้วปล่อยหลอกครับดีครับที่ไม่หลงครับ แต่อย่างที่อาคมครับอ้าวเราไปเสียบอลตรงนี้อันตรายครับเรานี่บางแก้วตัดได้ซ้าย ขยับไปแล้วก็จ่ายมาติเอ้าเข้าทางครับลองตั้งเท้ายิงเลยครับโอ้โหปัดหรือเปล่าครับ ไม่ครับแค่โดดไปเช็คเฉยๆครับ เป็นหมายเลขห้าครับ กัปตันทีมราชวินิตบางแก้ว พยายามจะให้ที่แรกติดครับแล้วสกัดมาเข้าทางวิ่งมาไม่จับเลยครับกด มันมันติดไซก้อยเยอะครับ ไซหลุดกรอบ ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงครับอยู่ในซุ้มสำรองครับเบอร์สองของราชวินิตบางแก้วดูตรงนี้ก่อนยิง ต้องมีเซฟแล้วครับ ทางฝั่งของราชวินิตบางแก้วครับฟรีคิก ระยองวิทยาคม ดูครับตะโกนสั่งเพื่อนหนักเลยครับดูครับวิ่งมาแล้วกดหลัง เป็นทางด้านหน้าเท้านะครับยิงแบบแปรพุ่งๆเข้ามาครับ
คู่ต่อไปนะครับในรุ่น สิบห้า ปีสนามที่สองครับ โรงเรียนสุริยาวิทยาลัยนนทบุรีนะครับเอาให้ไป
เราสิบห้านาทีครบแล้วนะครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลา ในครึ่งแรกครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์ครับ ไม่ค่อยอยากได้กันนะครับ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกันนะยังไม่ได้ เล่นแบบที่ตัวเองถนัดนะครับ
ในการเปลี่ยนตัวสามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับ เปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับ
มีโอกาสได้ยิงนะครับทางฝั่งระยองวิทยาคมครับดูแล้วเนี่ยฝั่งระยองวิทยาคมน่าจะอยากไปรอบประเทศมากกว่าครับแต่ราชบุรีบางแก้วก็ยอมกับลองยิงไกลตรงนี้หลุดกรอบออกไปครับเอาเลยครับ ครึ่งหลังเริ่มออกรสชาติมากขึ้นครับนี่กองจับมาที่ผู้รักษาประตูของทางด้าน ราชบุรีบางแก้วครับต้องเซฟไปหนึ่งจังหวะ ดูจังหวะไหนก่อนครับ เป็นจังหวะที่ระยองวิทยาคมได้ยิงก่อนนะครับนี่ครับ ต้องปัดครับผู้รักษาประตูราชบุรีบางแก้ว แล้วจังหวะที่สองครับ ตรงนี้ไม่ได้ปัดนะผู้รักษาประตูแต่ ฝั่งราชบุรีบางแก้วยิงหลุดข้ามคานไปครับ ช่องได้สอดได้
ได้ครับมองมาตรงกลางด้านหน้านะครับ
ลองยิงหรือเปล่าครับหาครับเลือกไงครับหมายเลขสิบของระยองวิทยาคมเลือกแปรตรงนี้ติดกำแพง อีกทีนึงแปรมาเสาสองเอาเหมือนจะหลอกด้วยแล้วยกกลับมาได้บ่งแล้วหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห เอ้าได้หรือเปล่าครับ โอ้เหมือนจะไม่ได้ครับบอลออกไปก่อนหรือเปล่าครับ โอ้ไม่ได้ครับโอ้เสียดายเลยครับ ระยองวิทยาคม
ตรงนี้ครับหลังประตูไม่ถือว่าเป็นประตูนะครับ
เอฟซี ครับ ดูครับ อ๋อนะครับก็ ถ้าแบบนี้ไม่ให้นะครับเพราะว่า เป็นลูกมงนะครับ ดูว่ายกมาแล้วมง ไม่ให้นะครับ นี่คือกฎที่เหมือนกันของทั้งสองรุ่นนะครับแล้วลองยิง
สนาม
ไกลตรงนี้โอ้โหน้ำหนัก
นะครับต้องนะครับ ขอเชิญนะครับ
บอลที่พุ่งไปอันตรายนะครับแต่ทิศทางไม่ตรงกรอบ
ผู้ตัดสินที่ด้านหลังพื้นที่จุดผู้ตัดสินในสนามหมายเรียกครับขอขอบคุณครับ
เมื่อกี้เนี่ยถ้าใช้ท้ายทอยกระแทกน่าจะได้เหมือนกันแต่ยากไป ดูจังหวะยิงไกลเมื่อสักครู่ครับ มีโอกาสเอาบอลไปนะครับนี้หมุนได้ด้วยครับแต่เจอซ้อนเอาแล้วสกัดมาเข้าทางด้วยแล้วไปไม่ให้เสียงกันโอ้โหเสียดายเลยตัวนี้ยังอยู่ครับเลือกเปิดเข้ามาแล้วตวัดตามน้ำแล้ว ผู้สาวประตูคว้าได้ครับโอ้เมื่อกี้เราไม่เกี่ยงกันเลยมีเสียวอะครับ ฝั่งของเราที่มาแก้ครับอีกคนหนึ่งก็ง้างอีกคนหนึ่งก็ จะแตะบอลหนีไปเล่นครับ ภาพช้าครับกองจับมาที่ผู้สาประตูนี่จังหวะนี้โอ้โหอีกคนหนึ่งก็จะแตะไปอีกคนหนึ่งก็จะง้างจะยิงครับแล้วตรงเนี้ย เลิกยิงมาตวัดแล้วผู้สาประตูครับยื่นมือมาปัดได้พอดีครับ เดี๋ยวลุยมาครับสามสิบนาทีที่ครบแล้วครับ หลบมี กลุ่มหน้าอยู่ครับโดนอะไรตรงนั้น ผู้ตัดสินเหมือนจะ
ในสนามที่หนึ่งได้แก่การแข่งขันในครึ่งเวลา
เป่า จบไปเลยนะครับอ่าแล้วครับต้องตัดสินด้วยการโดนจุดโทษนะครับ
ศูนย์ ยิงจุดโทษครับ
แล้ว
ได้แล้วครับ
มีผู้เล่นเจ็บอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ
นาทีการดูนักกีฬานะครับ
ตรงตัดสินด้วยกันยิงจุดโทษนะครับนี่เป็นคู่ที่สองนะครับ มีอาธรรมชาติศรีราชาและก็ทางด้านพัทยายูไนเต็ดครับนี่คือ นี่ครับตั๋วใบสุดท้ายแล้วนะครับในรุ่น ยู สิบสาม นี่ครับส่วน ยู สิบห้า เนี่ยที่เข้ารอบไปแล้วก็เป็นพระแม่มณีสาธรนะครับเอาชนะบ้านของมือไซไป สองศูนย์ นะครับ ยู สิบห้า อีกคู่นึงยังแข่งไม่จบนะครับ บางแก้วสู้ๆนะครับบางแก้วสู้ๆนะครับแฟนๆให้กำลังใจคอมเมนต์มาดูนี้ครับคนแรกครับระยองวิทยาคมยิงไม่พลาดครับ นำก่อนเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับออกนำ คนแรกของทางฝั่งลาดบางแก้วครับกัปตันทีมหมายเลขห้าก็ไม่พลาดเหมือนกันนะครับ ยิง ผู้รักษาประตูไม่ได้พุ่งไปครับเลือกตรงกลาง คนที่สองของระยองวิทยาคมครับ วิ่งมายิงเอาหูหลุดกรอบไปเองครับ อาแล้วครับโอ้โหโอกาสตรงนี้เสียดายครับ ผู้รักษาประตูก็ ดูความช้าหน่อยครับเลือกไปถูกทางเลยครับผมมันทำให้ ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วมีเดินหมุนรอบด้วยแล้วตรงนี้โอ้โห ผมเพิ่งจะเคยเห็นนะครับวิธีการหมุนตัวแล้ววิ่งมายิงครับแล้วเป็นไงครับ หลุดกรอบครับโอ้อาครับ โอกาส นะครับ ตอนนี้มีโอกาสที่จะขึ้นนำแต่ทำไม่ได้ครับโอ้โหชอบตอนหมุนตัววิ่งแล้วก็วิ่งมายิงครับ โอ้เสียดายครับโอ้แล้วตอนนี้สนามฝนตกลมแรงนะครับอ่าครับ แล้ววิ่งมายิงไม่พลาดครับโอ้โหอาครับ สามต่อสามตอนนี้ทีมงานแล้วสดต้องเหลือ กล้องตัวเดียวก่อนนะครับอีกตัวหนึ่งโดนฝนอยู่นะครับ นี่ครับโอ้โหอยู่ๆว่าฝนตกหนักลงมาเฉยเลยครับ ดูว่าเสียดายครับไป ไปถูกทางแล้วนะครับแต่เซฟไม่ได้ครับ ตรงนี้ของเรานี่มาแก้วครับยิงเพื่อ ตีเสมอครับอ่าครับทำได้ครับสามสามต่อกันครับ คนที่สี่ จะเปลี่ยนจุดนะครับ ตอนนี้ต้องขออภัยครับ กล้องเหลือมุมเดียวก่อนนะครับอีกมุมหนึ่งเนี่ยไม่มีร่มนะครับแล้วฝนตกมาแล้วค่อนข้าง แรงนะครับลมแรงนะครับลมในกลางไม่ได้ เดี๋ยวที่อาคมคนที่สี่ วิ่งมาแล้วโอ้โห อ่าครับ
ในสนามที่สองนะครับผลการเตะจุดโทษของคนแพ้ชนะนะครับ
ขึ้นนำครับ สามสอง
ลง
ดูครับ
ตัดสินระยองชนะ เอ ซี พี ซี ต่อสามแต่ว่าเป็นทีมที่สามแล้วก็ไปเป็นตัวแทน
แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับจบเลยครับ คนที่สี่ของราชวินิตบางแก้วไม่เข้าครับโอ้โหเป็นระยะระยองวิทยาคม เอฟ ซี ครับโอ้โหดูครับน้ำตามันหลั่งมากับสายฝนครับพวกเขาพลาดท่าไปแล้วนะครับแต่ราชวินิตบางแก้วยิงไม่เข้าเองครับสุดท้ายพวกเขากลับมา sudden death แล้ว ระยองวิทยาคม เอฟ ซี ไปรอบประเทศครับดูครับยิงชนคานครับ โอ้โหดูครับดูมันหลั่งออกมาความดีใจครับดูเอาบอลจับมาแล้วเตะหนุนครับไป หาดดงตาลเลยครับลูกบอลที่เตะไปเมื่อกี้ โอ้โหอาแล้วครับโอ้โหแสดงความยินดีกับระยองวิทยาคม เอฟ ซี ด้วยครับเดินทางไปสู่รอบประเทศครับส่วนราชวินิตบางแก้วรุ่น ยู สิบห้า เนี่ยตกรอบแรกนะครับ ส่วนราชวินิตบางแก้วรุ่น ยู สิบสาม ก็มาตกรอบแปดทีมสุดท้ายครับ นี่ครับก็จบเกมครับยินดี กับระยองวิทยาคมแล้วก็ นี่ครับเป็นกำลังใจให้กับราชวินิตบางแก้วด้วยนะครับ